Dum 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 da dum dum da ba da dum dum ba da dum dum da ba da dum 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 da dum dum.
Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Patty Style นะคะ วันนี้มีอะไรอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ คือวันนี้เรามีโอกาสได้ไปซื้อของนะคะ แล้วก็มีอะไรอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆดู คือว่าเราไปซื้อหมูที่ติดกระดูกนะคะ ที่ชื่อสวีเดนมีความใกล้เคียงกันมาก แล้วเขาวางอยู่ในชั้นเดียวกันอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราเข้าใจผิด สืบแล้วก็โดยเฉพาะเราเป็นคนต่างชาตินะคะ ภาษาเราถ้ามันมีความแบบใกล้เคียงกันมาก แล้วก็วางอยู่ชั้นเดียวกัน มันก็จะทำให้เราเข้าใจผิดได้นะคะ แต่ทีนี้ว่า เราก็หยิบอันนั้น เราก็หยิบไอเนื้อตัวนั้นมาที่ติดกระดูก โดยเราเรามีความตั้งตั้งใจว่าเราหยิบตัวนี้มาในราคา สามสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ คือเกือบสี่สิบโคน คือเราจำได้นะคะ ว่ามันลดราคา แต่ทีนี้มันอยู่ในชั้นเดียวกัน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง แล้วพอเราไปคิดเงินอะไรเงี้ย เราก็ดีนะคะที่เราขอใบเสร็จเขามาด้วย คือควิตตู้ของคำที่เนี่ยนะคะ พอไปขอใบเสร็จทีนี้ตอนตอนที่เราอยู่ในร้านอะเราก็ยังไม่ได้ดูหรอก แต่พอที่เราออกไปแล้วอะเราก็ดูนะคะ เราดูใกล้ๆ เรายังไม่ไปขึ้นรถหรือไปไกลจากร้านเท่าไหร่ เราก็ดูสักหน่อยว่า เออ ไอราคาของที่เราหยิบมาเนี่ย มันเป็นใช่อย่างที่เราดูไว้หรือเปล่า มันแตกต่างหรือว่าเขาคิดผิดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็ดูนิดนึง มีสติในการดูนิดนึง พอช่วงนี้จะต้องประหยัดหรือไม่ประหยัดก็มันก็ดีอะค่ะในการดูโควิดตู้อะไรเงี้ย ในการดูใบเสร็จแต่ละครั้งอะไรเงี้ย พอเรามีประสบการณ์คือว่าตอนนั้นเราไปซื้อของที่ร้านแขก เราไม่เคยดูใบเสร็จเลย แต่เราขอมาทุกครั้ง แต่วันนั้นเราไปนั่งดูที่รถที่รถไฟแล้วต่างห่างจากร้านมากเลย เราก็แบบจะไปมันก็มันก็เหมือนไกลกันมากเกินไปอะไรเงี้ย แต่แต่เขาใส่แบบเหมือนกับว่าเขาใส่ของที่เราไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ มันมันไม่มีทางที่เราจะซื้อเลยอ่ะ มันสิบหกโคนถึงมันจะไม่น้อยแต่มันรู้สึกเสียดุลนะ มันเหมือนกับว่าเราเราไม่ได้ดูแลค่าใช้จ่ายของเราดีที่เท่าที่ควรอ่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาอะไรเงี้ย ถ้ามันเป็นการใช้ของเราโดยตั้งใจอ่ะ เราก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่ทีนี้ถ้ามันเป็นการโกงอ่ะ มันมันรู้สึกไม่ดีไง แค่สิบหกคนก็จริงมัน แต่ถ้าโดนหลายๆครั้งอ่ะ ถ้าเราแบบว่าไม่ละเอียดหลายๆครั้งอ่ะ เงินเราก็เสียไปอย่างพวกนี้มันมันรู้สึกเสียโง่เข้าใจปะ แล้วทีนี้เราก็จะมาแชร์นะคะ คำศัพท์ไอ้ตัวนี้ คือ ไอตัวเนี้ยมันเป็นมันต่างกันแค่ เราก็ไม่ได้รู้ศัพท์อะนะเรื่องแบบพวกเราอันนี้นะคะที่ว่าเล่าให้ฟังคือว่ามันจะต่างกันแค่ มัน อีกตัวหนึ่งที่ว่ามันแพงกว่านะคะที่เขาคิดเออราคาแพงกว่าสิบห้าโคนนะคะมันก็จะเป็น Fläskkarré med ben มันเหมือนกับว่า med ben ก็คือติดกระดูกเหมือนกันนะคะไอมันเป็นเนื้อตรงช่วงก้นหมูใช้ในการทำบาร์บีคิวนะคะจะมีราคาที่แพงกว่านิดหน่อย แต่เขาวางอยู่ในชั้นเดียวกันแต่ไอตัวที่มันลดน่ะคือมัน Fläskkotlett med ben มันคือ pork chop ที่บ้านเรารู้จักกันในชื่อ pork chop นะคะและก็ติดกระดูกมันเป็นเนื้อซี่โครง ตัดตั้งฉากกับกระดูกสันหลังของหมูนะคะที่เขาจะมาทำสเต็กกันแหละที่เราสั่งไปร้านสเต็กเราจะสั่ง pork chop อะไรเงี้ยที่คนที่ชอบกินติดกระดูกอะเนาะตัวเนี้ยที่เขาลด สามสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ที่เราจำมา แต่มันจะมี <laughs> มันคือแบบว่ามันแตกต่างกันแค่แบบ คำว่า karré กับ kotlett เอ้ย karré กับ kotlett แค่นั้นเอง คือทำให้เราเข้าใจผิดนะคะแต่ถ้ามันเกิดในสถานการณ์แบบนี้ถ้าเราอยู่ต่างแดนนะคะ เราสามารถที่คืนเขาได้ถ้าเกิดขอเราไม่ต้องการตัวนี้เราเข้าใจผิดอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันมีของอยู่แล้วเราอยากเปลี่ยนเขาก็ทำการเปลี่ยนให้เรานะคะไม่ต้องอายนะคะ คือการทำอย่างเงี้ยมันเป็นการฝึกที่เราแบบ ดูแลตัวเองด้วยนะแล้วก็ฝึกคำศัพท์ด้วยมันเป็นประสบการณ์สะสมนะ เราก็กลับมาแปลที่บ้านอ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนี่ย มันเป็นความรู้แล้วครั้งต่อไปเรารู้แล้วอ๋อไอ้คำว่า karré fläskkarré och กับไอ้คำว่า fläskkotlett มันหมายถึงอะไร เอ่อ fläskkotlett ก็อะไรอะ pork chop ใช่ไหมราคาถูกกว่า ไอ้ fläskkarré ก็คือตรงก้นหมูมันดีสำหรับการทำบาร์บีคิวเรามา เฉือนมาหั่นทำบาร์บีคิวมันจะได้เนื้อเยอะเนาะก้นหมูก็รู้อยู่ใช่ไหมล่ะ ก็เนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์นะคะคือแบบว่า วันนี้ไปซื้อของมาก็เลยอยากจะทำคลิปแชร์กับเพื่อนๆเลยว่า ถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้การที่เรามี kvitto มันดีนะคะ คือการที่เรา เอาใบเสร็จมามันดีคือว่า เอามาดูสักหน่อยอะไรเงี้ย ผิดพลาดอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราไม่เอาใบเสร็จอย่างเงี้ยในความคิดเราโอเค เราคิดว่าเท่านั้นแต่จริงจริงๆแล้ว ไม่ใช่นะคะมันมันมันไม่เกิดการเรียนรู้อ่ะ เพราะว่าคือก็เลยอยากจะแชร์ว่าเวลาเราอยู่ต่างแดนหรือว่าเราไปซื้อของที่เมืองไทยก็ตามอะไรเงี้ยเราก็อยากจะให้ทุกคนเอาเอาใบเสร็จมาดูหน่อยนะคะอย่าเชื่อใจ ร้านค้ามากเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะอ๋อคนสวีเดนแต่บางครั้งมันก็มีการแบบเข้าใจผิดของเราเอง เพราะเราเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าอาจจะเป็นเมืองไทยก็ได้ บางทีเรารีบอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่ามันราคาเท่านี้ แต่ไปซื้อจริงๆ อุ้ยมันราคาแพงกว่า อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปอายนะคะ โดยเฉพาะที่สวีเดนไม่ต้องอายเลย เขาเขาต้อง take care เรา เขาต้องดูแลเรานะคะ ไม่ต้องไปอายว่า อุ้ยเดี๋ยวใครจะมองว่าเราโง่ ไม่ใช่นะคะ เป็นการฝึกฝนตัวเองแล้วต่อไปเรา มันต้องโง่มาก่อนแล้วก็ฉลาดนะคะ ก็คือว่า เออ ก็เลยก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนดูว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะคะ กับเพื่อนๆหลายๆคนที่ว่า ทำไมเราจะต้องเก็บ kvitto มาไว้กับตัวเราเวลาซื้อของเสร็จอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดบางครั้งถ้าเกิดมันแค่ชิ้นสองชิ้นแล้วเราแล้วเขาคิดออกมาในราคาที่เราอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องเอานะคะ ก็ประหยัดไปไม่ต้องมา แต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบเราไปซื้ออาหารเยอะๆอย่างเงี้ย เราไม่ได้เราแบบหัวเราบวกลบไม่ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าเอามาดูก็ดีนะคะ เป็นเป็น เป็นความรู้ประดับ สมองเราในครั้งต่อไป เพราะเรายังไงเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับพวกของพวกนี้อยู่แล้วนะคะ ก็นั่นแหละเอามาฝากกันนะคะ ช่อง Patty Style นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วถ้ามีอะไรที่น่าสนใจเป็นทิปเป็นอะไรที่จะมาแชร์กันได้ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ อ้อยังไม่จบนะคะ ก็พอดีว่า ไป ไปจ่ายกับแอร์ไปซื้อของมานิดหน่อยนะคะ ก็เลยอยากจะ แชร์กับเพื่อนๆว่าซื้ออะไรมามั่ง อันนี้นะคะเป็นเหมือนแบบ คอนเฟลกที่กินกับนมนะคะ ตอนช่วงเช้านะคะ เป็นโอริโอเลิศมากนะคะ มันต้องอร่อยแน่ๆเลยนะคะ ก็เลยซื้อมา แล้วก็ นี่จ้ะ เห็ดตัวนี้ค่ะ มันชื่อเห็ดอะไรนะ คัสตันเย คัสตันเยคัมพิงยุง คัสตันเยคัมพิงยุง เป็นอย่างนี้นะคะ เอามาย่างอร่อยมาก ย่างกับเนยอร่อยมาก แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ชอบมากเลยอันนี้ ชอบมาย่างเจอเมื่อไหร่นะ ถ้ามันเป็นแบบห่อละยี่สิบนะ ต้องซื้อเลย เพราะถ้าเกิดว่ามันไม่ลดราคามันก็จะ ไม่ได้นะคะ ในราคานี้ เจอก็ต้องรีบซื้อนะคะเพื่อนๆ เอามาย่างกับเนยอร่อยมาก ห้ามพลาดตัวนี้ ต่อไปนะคะ อินทผลัมนะคะ ถ้าที่นี่ก็ชื่อดอน ดอเทส ดอน เบถ้าคนใน มุสลิมเขาก็จะรู้กันนะดอนมา นี่นะคะ อินทผลัมค่ะ แกะเม็ดเรียบร้อย อร่อยมาก ร้านใน ลีเดน ลีเดนนะคะ และอันนี้ก็ไส้กรอกไก่ค่ะ เลิศเลิศ อร่อยแน่นอน และนี้เก่าลักนะคะ มาในราคา แพงหน่อยแหละ สี่สิบเก้า สิบเก้า ก็ต้องประมาณห้าสิบนั่นแหละ ประมาณนี้เลย แต่ว่าก็อยากกินอะ ยังไม่ได้กินเลยปีนี้ และอันนี้เขาก็ลดราคา ไอ้ข้าวโพดกระป๋องจ้า อันนี้ <laughs> เป็นอะไรกับข้าวโพดมากเลยเนี่ย และนี่ก็คือข้าวโพด และนี่นะคะ สุดท้ายคือข้าวโพดที่เขาทำแบบ หมักน้ำบาร์บีคิวมาแล้วนะคะ เวลาเราทำสเต็กนะคะ เราก็เอาไปเข้าตู้อบได้นะคะ มันก็จะแบบมีรสชาติเลย แค่สิบโคนนะคะ ตกเป็นเงินไทยก็สามสิบบาท ก็กินไปเหอะค่ะ ถ้ามันอยาก ก็โอเค สิบคนที่นี่ถือถูก ก็นั่นแหละ มาแชร์กันว่าเราไปซื้ออะไรมาบ้าง และเพื่อนๆราคาทำอะไรกันกินบ้างจ้า วันนี้ก็ลาไปก่อนจริงๆแล้วนะจ๊ะ